มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
แม่มาแล้ว
มาจัดโปรเทศกาลปีใหม่ของแม่กระบอก มีสินค้าที่นำเสนอหลายตัวจัดโปรโมชั่นเลย
ใช่เยอะมาก
กล่องกรอบจากราคา 950 มีทั้งหมด 14 ชิ้น นี่เลยกล่องกรอบมีทั้งหมด
เบอร์เกอร์ปลาครับ
14 ชิ้น เราขาย 950 บาท จากราคา 990 เสร็จแล้วไอ้ปลาตาเดียวเนี่ยนะ ลงกระทะทอดเลยมี 2 ตัว 40 บาทจัดโปรแรงๆเลยสุดยอดและ
จากราคาเท่าไหร่คะจัดโปร
จากราคา 60 บาทเหลือ 40 บาท อันนี้นะ 2 ตัว
อ้าวจัดไป
แล้วก็มีเกี๊ยวกุ้งแน่นๆเลย จากราคา 40 บาท ตอนนี้เหลือ 30 บาทแล้วก็จะมีอะไรอีก ปูอัด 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 ราคา 88 บาท ถุงหนึ่ง 44 บาท ปูอัดอย่างดีเลย 44 บาท ต่อด้วยอันนี้อะไร
หมึกเสียบไม้ครับ
อันนี้หมึกเสียบไม้ ไม้ละ 14 บาท แล้วก็ไม้ละ 16 บาทหยิบมาเร็วเร็วเข้าไม้ละ 16 บาท ต่อด้วยไม้ละเท่าไหร่
18 บาท
18 บาท โอ้โห
23นี่23
อันนี้ตัวเบ้อเร่อเลย 23 บาท 1 แพ็คเราก็ขาย 1 แพ็คมี10 10แล้ววะ
10ไม้ครับ
10 ไม้ 10 แพ็คมี 10 ไม้เอาไปเลย
1 แพ็คมี10 ไม้
โอ้แล้วหมึกอาเจนนี่จุกจุกเลยนะ ราคาตัวหนึ่ง50 บาท
50 บาทไข่แน่นท้องครับ
ไม่มี limit สั่งถุงหนึ่งก็ขายถุงหนึ่งมี 10 ชิ้น เสร็จแล้วไข่แท้ๆเลยไข่แท้ๆเลยนี่ไข่ขาวชมพู ราคา 140 บาท ไข่ตัดกันได้ลด 2 บาทแบบนี้เลย จุกๆเลย
ตองสี่ครับ
อันนี้ไข่ตองสี่ต้องใช้ตัวนี้นี่ตัวนี้
ได้ครับทำจากไข่ขาวชมพู
ถ้าใครขี้เกียจทำก็ใช้ตัวนี้ไป ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
125ครับ
125 บาท ตัวนี้น่าใช้มาก ไข่ตองสี่ขายดีมาก โอ้ แล้วก็ดอลลี่ ดอลลี่ถุงขนาดนี้ 60 บาท 1 กิโลกรัมหาที่ไหนได้ ดอลลี่มี 3 ชิ้น ชิ้นใหญ่ๆ จุกๆเลย อันนี้ 60 บาทเท่านั้น แล้วก็จะมีดอลลี่ชิ้น ดอลลี่ใครอยากได้แผ่น ใครอยากได้ชิ้น ราคาเดียวกันหมดเลย อันนี้คือ 60 บาท นี่เลยมาเลยทันแม่ไหมเนี่ย
หวานครับ
นี่หอยหวาน โอ้โห หอยหวานหวาน หอยหวานเราขายเท่าไหร่ อันนี้เราขายเท่าไหร่ เราขายเท่าไหร่ หอยสวยๆเลยฮะ
120 ครับ 120
120 บาทราคาไซส์50 80 หอยหวาน 120 บาท หาที่ไหนได้ ไม่มีอีกแล้วในโลกใบนี้ อ้าว ถูกมากเลย หอยไข่หล่นมานี่เลย โอ้โห
หอยด้วยครับ
ปูม้า อันนี้ปูยำ ปูยำ ปูยำแบรนด์นี้นะ โอ้โห สุดฤทธิ์สุดเดชเลยนี่ อันนี้อาณาจักรปูเลยนี่ ปูม้าจะเป็นปูยำขายตัวละ20 15 บาท 10 บาทขายได้หมด มันไม่แพง อันนี้ไซส์50 80 เราขายอยู่ไหน105 บาทใช่ไหม
100เดียวครับจัดโปรเหลือ100 เดียวครับ
เอา 100 เดียวอีกจัดโปรโมชั่น 100 บาท โอ้ยหนักไปเลยนี่เทกระจาดเลยเทกระจาด
นี่หอยหวานไซส์ใหญ่ครับ
อันนี้หอยหวานไซส์ใหญ่ ไซส์30 50 เราก็มีเราขายเท่าไหร่ 140 บาท
140ครับ
นี่ถูกมากเกินเบอร์เลย แล้วใครอยากได้ปูดาว ปูดาวปูสามจุด ตัวเมียล้วนๆมีไข่แน่นๆเอียดๆเลยเราก็มีปูดาวเราขายเท่าไหร่
ปูดาว40 60ครับ
40 60
89ครับ
89 บาทหาที่ไหนได้นี่แบบนี้แบรนด์นี้เลยกล่องนี้ไปเลยอันนี้อะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรให้แม่ขายอีก
ปูอัดแดงปูอัดส้มมะ
มาเลยมาเลยมาเลยสินค้าของซันมารีน test เลยคุณภาพทุกตัว
หางยักษ์เปรูแม่หางยักษ์
โอ้โห ใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
เห็นไหมมันเริ่มมาเลอะเลยขาย62 บาทเท่านั้นเลยหางตัวนี้นี่นี่นี่ตัวนี้ใหญ่มากเบลอมาโทเลย
ใหญ่กว่าแขนแม่ก็หางไม่รู้แล้วครับ
สวยด้วยอันนี้เปรูแท้ด้วย อันนี้นะโปรโมชั่นดีๆช่วงเทศกาล จัดหนักจัดเต็มเลย มาครบจบที่เดียวที่แม่กระบอกแหม ฝากไลน์แอดให้แม่หน่อยมีอะไรบ้าง ติดต่อช่องทางไหน
ไลน์ add @saji.sunmarine นะคะไลน์ add saji.sunmarine ค่ะมี at ด้วยนะข้างหน้าค่ะ
ติดต่อในช่องทางไหนได้บ้าง
มีช่องทาง TikTok นะคะเจ๊กระบอกห้องยักษ์เจ๊กระบอกห้องเย็นซันมารีนนะคะเพจ
TikTok ก็มี เพจอะไร
เจ๊กระบอกห้องเย็นซันมารีนเหมือนกันค่ะ
ค่ะ YouTube ก็มี
อะไรอะเจ๊กระบอกพารวย
ก็มีช่องเสริมรายได้ก็มี นี่ช่องแบ่งปันแม่ก็มีอันนี้ก็ตัวใหม่อีกอะตัวนี้
ใช่ครับ
ปูอัด
ปูอัด50 บาท
50 บาท
1 กิโลนะคะ50 บาท1กิโลขอย้ำว่า1กิโล50 บาท
จาก60 บาทเหลือ50 บาท
50 บาทนะซื้อที่ไหนได้ไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกแล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ สินค้าเยอะมากอันนี้แค่เรียกน้ำย่อยเท่านั้นนะคะ อันนี้แค่เรียกน้ำย่อยเท่านั้นนะคะ สินค้าเราเยอะโอ้นี่นี่นี่เลยโอ้โห อันนี้เป็นอะไรที่แบบเกินเบอร์มาก
โอ้โห
หมึกสามกรอบ ปลาสามกรอบหมึกสามรสโอ้โห
มีหอยด้วยครับหอย
มีหอยด้วยนี่หอยต้องทำยังไงมีหอย
หอยครับหอย
นี่มีหอยด้วยหอยลายหอยลายกรอบก็มีหอยลายสามรสแม่ก็มีอันนี้มะม่วงโอ้
หอยลายกรอบครับ อันนี้มีหมึกมะม่วงด้วยครับ
อันนี้อร่อยมากตัวนี้ทำใหม่เลยนี่ยังร้อนๆอยู่เลยเนี่ยนี่
โอ้ยร้อน
โอ้ยร้อน <laughs> อันนี้คือ ปลาหมึกสามรสใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์โอ้โห อันนี้มาเลยอันนี้ปลาเกล็ดขาวทอดกรอบกินแก้มเบียร์วุ้นโอ้โหอร่อยมากเลย แล้วก็เวลาเราดูหนังนะเราดูซีรีส์นะโอ้ตัวนี้เลยเพลินมากเลยพี่บอลเพลินยังไงเพลินยังไง
ครับ
นี่อย่างนี้เลย
นี่ครับหอยลายสามรส
หอยลายสามรสเราเป็นอย่างนี้นี่หอยลายสามรสหอยนี่มันจะฉ่ำๆนะพี่บอลเนาะ
แมงกะพรุน แมงกะพรุน
ใช่ครับ
อ้าวแล้วนี้อะไรโอ้น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าครับ
อย่าลืมเลยใครกินส้มตำใครกินยำนี่น้ำปลาร้าแม่นี่สุดยอดอย่างนี้เลย
อันนี้นัวมากครับนัวมาก
อร่อยมากถามทุกคนอร่อยไหมน้ำปลาร้าแม่อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยมากนี่เลยแซ่บเวอร์
นัวมากครับ
เอามีอะไรมีอะไรยังไม่หมดอ้าวแมงกะพรุนก็มาแมงกะพรุนจุกๆเลยถุงละ1 กิโลกรัม70 บาท70 บาท นี่โอ้โหเร็วเร็วเร็วยอก็มีนะทอดมันแม่ก็มีนะหมูเด้งก็มีนะ อ้าวปลากระป๋อง ปลากระป๋องแชมป์แม่ครัว
ตัวนี้ขายดีมาก
ตัวนี้ขายดีมากอันนี้แม่ผลิตเองขายเองน้ำซอสเป็นไง
สุดยอดครับเข้มข้น
โอ้โห ไปดูคลิปแม่เลยไปดูในคลิปเลยนี่กำลังลงกำลังลงนี่กำลัง ดูเลยนี่
มา4 คันแล้วครับวันนี้
มาเจอลูกชิ้นยืนกินของแม่ลิซ่ากับลิซ่าเหอะมาเจอแม่กระบอกนี่ชิดซ้ายไปเลยนี่ลูกชิ้นยืนกินเราขายเท่าไหร่
65ครับ
65 บาทถุงละ1 กิโลพร้อมน้ำจิ้มต่างหาก65 บาทหาที่ไหนได้ไม่มีอีกแล้ว
อีกแล้วครับผม
แล้วนี่อะไรอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
หมูยอครับ
โอ้โห ตัวนี้ลูกค้าร้องขอชีวิตเลยแม่ผลิตให้มันเยอะๆหน่อยเยอะๆหน่อยนี่1 กิโลมี7 ชิ้น72 บาทตกชิ้นหนึ่ง7 บาท 20โอ้โหถูกมากเลย
7.20 บาทครับ
ถ้าจะเรียกอีกทีก็หมูยอจานบิน ใหญ่เท่าหน้า
ใหญ่มาก
หมูตองสี่เราอยู่ไหนหมูตองสี่หมูตองสี่อ้าวนี่ทอดมันแกะดูเลยทอดมันแกะ อีกเลยทอดมันนี่ โอ้โหนี่ถุงละเท่าไหร่ถุงเท่าไหร่23 บาท
42.50 บาทครับ
ฮะ
42.50 บาท
โลนะถุงละเท่าไหร่
ถุง22.50 บาทครับ
อ้าวถุงละ22 บาท50 บาทหาที่ไหนได้แบบนี้22 บาท50อันนี้นะแพ็ค22 บาท50ดูหาที่ไหนได้มากันใหม่ๆมากันจะๆเลย อันนี้คือทอดมันปลาหมึกทอดมันปลาหมึกเราขายเท่าไหร่
แพ็คก็35ครับ
แพ็คละ35 บาททอดมันปลาหมึกเนื้อหมึกล้วนๆเลยโอ้อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย โอ้โหมาเลยมาเลยมาเลยโอ้อันนี้อะไรโอ้
คอครับสันคอ
นี่หมูตองสี่ของแม่เป็นไงอันนี้สันคอ
อันนี้สามชั้นครับ
และอันนี้ก็คือสามชั้นสามชั้นยังสวยเลย ไอ้บอล
อยู่นี่ครับไอ้บอล
หมูเนี่ยมันสีชมพูกับแม่เนี่ยผิวใครสวยกว่ากัน
แม่อยู่แล้วครับยังไงก็แม่
ถูนี่ตองสี่ตองสี่ตองสี่แบบนี้เลยจุกจุก
สองใจครับ
อันนี้หมูสองใจอันนี้เลยมีใครอยากกินสันคอก็มีใครอยากกินสามชั้นก็มี อยู่ในถาดเดียวกันเลยถาดหนึ่งเท่าไหร่
135ครับ
135 บาทต่อหนึ่งถาด
นี่หมูหั่นแกงครับ
อันนี้หมูหั่นแกงเห็นไหมแค่แบรนด์นี่ก็สุดยอดแล้วเห็นไหม อันนี้เลยโอ้โห
หมูบดครับ
อันนี้หมูบดแม่หมูบดแม่โลเท่าไหร่
85 ครับ
หมูบด1 โลกิโลกรัม1 โล 85 บาท
แม่ยิ้วไหวไหมครับมานี่
ไม่สบายผืนเนี่ยนะ จำแบรนด์เลยตองสี่ ถึงจะเป็นไส้เล็กไส้ใหญ่หมึกกรอบหมึกกรอบตัวตองสี่โอเคที่สุด ฝากร้านด้วยนะคะ ฝากกดติดตามแม่กระบอกซันมารีนด้วยค่ะ ตบมือหน่อย สินค้าที่ซันมารีน จัดส่งทั่วไทย วันเดียวถึงค่ะ